ถ้าคุณเข้าใจผู้ชายสามข้อนี้ครับคุณสามารถมัดใจผู้ชายได้อย่างไม่น่าเชื่อครับข้อที่หนึ่งครับผู้ชายเนี่ยมีนิสัยอยากจะเป็นผู้นำครับเพราะงั้นเนี่ยครอบครัวส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยครูคมมักเจอเรื่องนี้ครับคือต่างคนต่างแย่งที่จะเป็นผู้นำกันนะครับผู้ชายก็เก่งผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็หาเงินได้แต่ผู้หญิงก็หาเงินเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้นำครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่อยากให้เข้าใจคือสุดท้ายแล้วผู้ชายอยากเป็นผู้นำครับไม่ว่าเขาจะตัดสินใจนะครับในเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ถ้ามันเป็นผลดีเนี่ย ให้เราชื่นชมครับหรือทำตัวแอคอาร์ตว่าเฮ้ยว้าวประทับใจทำไมถึงทำได้ขนาดนี้เนี่ยไม่เคยเห็นใครทำเก่งขนาดนี้มาก่อนเลยครับ ผู้ชายอยากได้รับการตอบตอกย้ำจากผู้หญิงว่าเขาเป็นผู้นำครับข้อที่สองครับคือกฎของอีโก้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหรือว่ามอบสิ่งดีๆให้หรือเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆพวกนี้เขาแค่ต้องการการยอมรับจากผู้หญิงครับเพราะงั้นเนี่ยผู้หญิงควรที่จะแสดงการยอมรับครับว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันมองเห็นถึงความสำคัญนะครับอันนี้ฉันมองเห็นถึงความตั้งใจนะครับอันนี้ฉันรู้สึกว่าคุณทำให้ฉันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกเห็นคุณค่านะครับและมันมีค่ามากเลยนะครับฉันขอบใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆพวกนี้เพราะสุดท้ายแล้วเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้เราประทับใจครับเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาอยากให้เราเนี่ยแสดงการยอมรับครับแต่ครอบครัวใดก็ตามแต่ที่มันขาดเรื่องนี้นะครับเขาทำดีให้แล้วก็เฮ้ยมองข้ามนะทำดีสิบเรื่องแต่ฉันจะไปมองเรื่องที่สิบเอ็ดคือเรื่องที่มันแย่ต่างๆพวกนี้ครับมันก็ทำให้อยู่กันยากนะครับข้อที่สามครับมันคือการสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชายนะครับในตลอดระยะความสัมพันธ์ครับผู้ชายเนี่ยจะไม่ชอบกิจกรรมหรือว่าการทำอะไรก็ตามแต่ที่มันซ้ำๆแบบแบบเดิมๆนะครับมันเป็นแพทเทิร์นแบบเดิมๆครับเพราะงั้นเนี่ยให้ผู้หญิงทำแบบนี้ครับคือมีการวางแผนนะครับในการเที่ยวสถานที่แบบใหม่ๆตลอดเวลานะครับหรือนะครับมีการปรับลุคปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพของเราเนี่ยให้มันเป็นลุคใหม่สดชื่นเปลี่ยนสีเล็บเปลี่ยนสีผมนะครับเปลี่ยนเครื่องประดับนะครับหรือว่าเปลี่ยนเฉดสีการแต่งตัวต่างๆพวกนี้นะครับในการทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นคนใหม่ตลอดเวลาและเรามีความสดชื่นตลอดเวลาครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะทิ้งท้ายคือผู้หญิงห้ามปล่อยเนื้อปล่อยตัวเด็ดขาดนะครับเพราะงั้นเนี่ยนี่จะเป็นสามเทคนิคครับในการทำให้คุณมัดใจผู้ชายได้อย่างไม่น่าเชื่อครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ครับหรือว่าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ